สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับบอยบ้าน BB Gun เช่นเคยนะครับ วันนี้บอยพามารับชมเจ้าตัวปืนยาวไฟฟ้า เป็นรุ่น E N C หนึ่งศูนย์สาม S สอง H K M สองเจ็ด I A R Body โลหะนะครับ Gen สอง เป็น Gen ที่ได้รับความนิยมมากในบ้านเราเลยนะครับ ส่วนตัวนี้เปิดกล่องมานะ เราจะได้ตัวปืนหนึ่งกระบอก แมกกาซีนหนึ่งอันครับ และก็คู่มือที่จะมีมาให้สำหรับเจ้าตัวปืนรุ่นนี้นั่นเอง ส่วนด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ แบตเตอรี่กระสุนที่ชาร์จเนาะ ตัวนี้จะซื้อแยกไม่มีแถมกับเจ้าตัวปืน E N C มาให้ หรือว่าปืนรุ่นอื่นๆนะครับ ไม่มีแถมมาแล้วนะ ถ้าจะให้ดีผมว่าแนะนำเลยแล้วกันให้ซื้อแยกดีกว่า เพราะว่าจะได้ใช้งานระยะยาวครับ ชุดชาร์จก็จะดีด้วยนะครับสำหรับการใช้งานเบื้องต้น ส่วน marking ลายเส้นนะครับ ถือว่าใกล้เคียงกับปืนจริงมากๆเลยตัวนี้นะครับ รวมถึงแมกกาซีนที่ได้ลิขสิทธิ์มาเป็นเจ้าตัวลาย เอช เค ถือว่าสวยนะครับ เนี่ยด้านใต้ตุดแม็กก็จะมีโลโก้ เอช เค นะครับ เป็นการยิงลายล่องลึกลงไปนั่นเอง สามร้อยนัดนะครับ บรรจุแบบปั่นใช้หกเหลี่ยมปั่นก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้เป็นตัว ตัวนี้ที่เขาแถมมาให้นะฮะโบน้อยๆนะครับ ที่เอาไว้ปั่น หรือจะใช้หกเหลี่ยมครับ เอาที่เราถนัดเลยนะครับ ปั่นได้เลย เติมกระสุนได้ตรงนี้นะครับ เปิดบ่อแม็ก เติมกระสุนได้เลย ความเร็วกระสุนตัวนี้วัดได้ เปิดกล่องมาเลยเนี่ย สี่ร้อยสิบ เอฟ พี เอส นะครับ หรือว่ามากกว่านั้น เรทคงที่เขาจะประมาณ สี่ร้อย นะครับ ถือว่าแรงมาก การใช้งานเบื้องต้นนะครับ เราไม่ต้องไปทำปืนให้แรงหรอกครับ เพราะปืนเดิมๆเนี่ยทนทาน แล้วก็ยิงได้เรื่อยๆนะครับ สามารถสะสมยิงเป้าลงสนามเราก็ต้องเปลี่ยนสปริงนะ เพราะบางสนามเนี่ยเขาไม่ได้ให้แรงเกิน สี่ร้อย นะครับ ส่วนตัวอื่นมีอะไรแตกต่างกับเจ้าตัว สี่หนึ่งหก ไหม ผมว่าไม่มีอะไรแตกต่างกันเยอะเลยนะครับ โดยรวมที่ดูจะเป็นเกี่ยวกับพวก marking นิดๆหน่อยๆครับ Marking ตรงไหนนะครับ Marking ตรงนี้นะครับ body เขาจะเห็นชัดเลยว่า ตัวนี้มันจะเป็น Marking เอช เค เอ็ม สองเจ็ด ถ้าเป็น สี่หก มันก็จะอีกแบบหนึ่งนะ ลองไปย้อนดูในคลิปวิดีโอที่ผมทำลงช่องก็ได้ครับ ส่วนปรับโหมด Safe Semi Auto มีเหมือนเดิมครับ ไม่ได้แตกต่างอะไรนะครับนี่สามารถปรับได้เหมือนเดิม Safe ก็ยิงไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ ส่วน Semi ก็ทีละนัดนั่นเองนะครับ Auto ก็กดค้างทีละชุดทีละชุดนั่นเองครับสำหรับการใช้งานเบื้องต้นไม่ยากครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำไปเลย นี่ภาพโดยรวมนะครับ สู่หน้าสู่หลังปรับภาพได้นะ ตัวนี้ นี่ครับ รางหน้า รางหน้าเขายาวอยู่ที่ สิบจุดห้า นิ้วนะครับ ถือว่ายาวกว่าตัว หนึ่งศูนย์สอง นิดหนึ่งนะครับ เพราะ หนึ่งศูนย์สอง เนี่ยจะ เก้าจุดห้า นิ้ว รางหน้ายาวกว่านิดหนึ่งนะครับ รวมถึงเจ้าตัวท่อนอก ถือว่าแนว sniper สวยมากนะครับ ตัวนี้จับแต่งใส่ scope สวยๆ ผมว่างามมาก เราจะรู้ได้ไงนะครับว่ารุ่นไหนเป็นอะไรยังไง สามารถดูใต้กล่องไกได้เลยนะสำหรับ E N C จะเป็น E N C หนึ่งศูนย์สาม นะครับ จะระบุเลย ถือว่าชัดเจนดีนะครับ พานท้ายเป็นพานท้ายของ เอช เค สามารถปรับได้ ห้า ระดับเหมือนกันนะครับ มีเลขบอกนะ มีเลขบอกระดับนะครับ เราสามารถปรับไปเรื่อยๆ มีระดับ สาม ด้วยนะครับ หรือจะเป็น หนึ่ง สอง แล้วแต่ความสูงของคนเล่น นี่วิธีการถอดพานท้ายง่ายๆครับ มาบอกไปเลยแล้วกันตั้งแต่ต้นคลิป วิธีการถอดนะครับ แค่ดึงตัวนี้ลงนะครับ อ้าออกก็ได้ อ้าให้สุดเลยนะครับ แล้วก็ดันนะครับ นี่ออกเลย ถอดง่ายมากครับ หรืออีกวิธีหนึ่ง เราจะใส่แบตนะ เราก็เอาพานท้ายเนี่ยปิดก่อนก็ได้ครับ เปิดตัวนี้ครับ นี่เอียงมาฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็เอาสายแบตเนี่ยออกมาใส่แบตเท่านั้นเอง ถือว่าไม่ยากนะสำหรับ เอช เค พานท้าย แต่ผมว่ามันอาจจะใหญ่ๆไปนิดหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ชอบก็น่าจะโอเค โดยรอบถือว่าโอเคนะครับ ตัดดำได้สวยงามมาก ตัวปรับโบ๊ะก็ใช้ได้นะ ใช้ได้ยังไงนะครับ นี่เราดึงโบ๊ะให้ค้างนะ เรามาตบฝั่งนี้นั่นเอง นี่ครับ โบ๊ะปิดแล้วอ่ะ เดี๋ยวผมตบโบ๊ะนะ นี่ครับ ประมาณนี้ เปิดมาเราจะเจอเรือน hop นะครับ ให้ดูอีกฝั่งเลย เปิดมาเราเจอเรือน hop เรือน hop คือปรับขึ้นปรับลงได้ปกตินะครับ ตามวิธีการเล่นของเรา แล้วบางคนถามมาว่า dot red dot เนี่ยช่วยอะไร ช่วยทำให้เราเนี่ยเห็นเป้าง่ายขึ้น แล้วเราก็ปรับจุนให้มันตรงกันให้ได้มากที่สุดนะครับ ส่วนเราปรับเสร็จแล้วเราก็ไม่ได้อยากโชว์ hop เราเนาะ ถ้าเป็น hop แต่งก็อยากโชว์ไว้ <laughs> อันนี้ hop ธรรมดานะ แล้วก็ตบโบ๊ะเก็บเหมือนเดิมครับ ส่วนตัวนี้เป็นเจ้าตัวปลดแม็กครับ เนี่ยวิธีการปลดแม็กก็ใส่แม็กเข้าไปแล้วปลดแม็กได้เลย มาดูกัน นี่นะครับ ใส่แม็กไป ตอนนี้แน่นนะครับ แล้วก็ปลดแม็กก็กดแค่นั้นเอง ไม่ยาก ปรับปลดมีฝั่งเดียวนะ ฝั่งนี้ไม่มีครับ ตอนนี้ก็ทำมาหลอก สำหรับปืน เอช เค นะครับ หรือว่า อี เอ็น ซี ทุกรุ่นเนี่ยมีมาหลอกหมดเลย แล้วก็ปืนไฟฟ้านะครับ ไม่มีเลยนะ นี่ทำมาหลอกหมดเลย ส่วนคันหลังเป็นคันหลัง เอ็ม สี่ ทั่วไปครับ นี่ ถือว่าสวยครับ ล้างหน้าฝั่งนี้มีอะไรแตกต่างไหม ก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างนะครับ ถือว่าสวย สวยเลย วันนี้เอาให้เห็นใกล้ๆเลยนะครับ เพราะว่าปืนค่อนข้างสวยมากครับ สำหรับสีทราย หนึ่งศูนย์สาม ตัวนี้ ใครที่ชอบสะสมนะ ผมว่าไม่ผิดหวังเลยถ้าได้ไปนะครับ เดี๋ยวจะมาวัดความแรงกระสุนให้รับชมกันสักหน่อยว่า เรทความแรงกระสุนเดิมๆเขาเนี่ยจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ด้วยกระสุนขนาด ศูนย์จุดสองศูนย์ กรัมนั่นเอง มาดูวิธีการใส่แบตที่แผ่นท้าย โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องถอดพันท้ายออก บางคนถามมาผมจะทำคลิปนี้เลยละกันนะครับ กดพันท้ายให้สุดเลย นะครับ ให้เป็นระดับที่ศูนย์เลยนะครับ เอียงมานิดหนึ่ง หลังจากนั้นเราเปิดรูตรงนี้นะครับ ใส่ลงล็อกปุ๊บ เราก็ดึงพันท้ายออกมานะครับ ค่อยดึง นี่ครับ แล้วปิด เป็นไงครับ ง่ายมาก เรียบร้อย มายิง test ฝั่งนี้ก่อนนะครับ ไปที่ safe เข้า safe นะ โอเค semi ครับทีละนัด อันนี้ semi นะครับ ทีละนัด ต่อมา auto ครับ ประมาณนี้นะครับ เวลาใครที่จับไปเล่นนะ ปืนมีกระสุน หรือไม่มีกระสุนเนี่ย เราควรยิงเป็นชุดก็คือกดเหมือนผมเมื่อกี้ยิงทีละชุดทีละชุดดีกว่านะครับ เพื่ออะไรเพื่อที่จะให้ปืนเนี่ยมีอายุการใช้งานที่นานขึ้นนะครับ ส่วนใครหลายๆคนที่ชอบกด กดค้างแช่อะไรเงี้ย ผมแนะนำให้ไปแต่งให้ทนก่อนนะครับ อย่าไปกดกันเลยอย่างนั้น ปืน ไม่ได้ทำเนี่ยรับรองว่าพังทุกกระบอกครับ ส่วนวิธีการบรรจุกระสุนครับ ตัวนี้กระสุน เราก็แค่นำกระสุนเนี่ยมาใส่กับเจ้าตัวแมกกาซีน ใส่ได้ตรงนี้เลยนะครับ นำมือเนี่ยแหละครับใส่ไปเลย อันนี้เป็น loader ไม่เกี่ยวกันนะ โอเค เราก็นำกระสุนนะครับมาใส่ จะลองยิงดูนะครับว่าความแรงเท่าไหร่นะครับสำหรับปืนเดิมๆจากโรงงานเลย วิธีการนะครับ นี่นำมาปั่นกับแม็กได้เลย หรือจะใช้หกเหลี่ยมก็ได้นะครับ ถ้าใครไม่มี เพราะบางกระบอกผมก็ไม่เห็นมีนะ บางกระบอกก็มี <laughs> ก็ยังงงๆอยู่นะฮะ โอเค อันนี้คือกระสุนขึ้นแล้วนะครับ นี่ประมาณนี้มีนิดหน่อยนะครับ เราจะลองยิงเทสให้รับชมกันดู มาเปิดเครื่องวัดกันนะครับ มาดูซิว่าแรงสักเท่าไหร่ กระสุนขนาด ศูนย์จุดสองศูนย์ กรัมเท่านั้นเองนะครับ ผมขออนุญาตจับไกลๆหน่อยนะ เพราะว่ามันอาจจะบังกล้องได้นะครับ ไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นะครับ อืม โอเค ปืนยาวหน่อย ตัวนี้ ขออนุญาตยิงแบบนี้แล้วกันนะ semi ก่อนนะครับ ทีละนัด อ้าว ลืมใส่ magazine <laughs> ก็ว่าทำไมไม่ออก นี่ครับ ใส่ magazine ไปแล้วนะ โอเค ขออภัยครับ ขออภัย มาดูครับที่ semi ก็คือทีละนัดนั่นเองนะครับ เริ่มยิงครับโอเค เรายิงไปสิบนัด ลองมาดูนะว่าหน้ายาวเนี่ยจะแรงเท่าไหร่ แต่ผมเชื่อได้เลยว่าความแรงเยอะมากนะครับสำหรับตัวปืนที่หน้ายาวๆเนี่ย มาดูนะครับ ความแรงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม นี่ครับ ดูเลทเขานะ ถือว่าแรงเต็มแม็กเลยเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบเก้า นะครับ ส่วนขนาดที่กำลังดีเลยนะ ก็คือเลทกลางๆเลยเนี่ย จะอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบสาม ส่วนตัวนี้ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด คือเลทที่ต่ำสุดนะครับ โอเคนะ สิบ นัดก็ถือว่าดีนะครับ ไล่กันดีมากเลย กลุ่มกระสุนนี่ผมว่าดีแน่นอนครับ เพราะว่าลมเขาดี โอเค เดี๋ยวเรามายิงเคลียร์กระสุนให้หมดแม็กกันสักหน่อยครับ เป็น auto เลยแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้ โอเค ขอ auto นะ ปรับไปที่ auto แล้วนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยนะ เพราะว่าปืนยาวนิดหนึ่งนะฮะ อาจจะไม่ค่อยถนัดโอ้โห โอเค อย่างนั้นเราถอด magazine ครับ มีลูกกระสุนหล่นไม่เป็นไรนะ อย่างเงี้ยครับ ลูกกระสุนออกมาคือเรื่องปกติ ถ้าเป็น hop mag นะครับ กระสุนคุณจะอยู่ในรังเพลิง เราต้องเคลียร์กระสุนทุกครั้ง เรายิงเสร็จเข้าไป semi ครับ โอเค ไม่มีกระสุน ไม่มีกระสุนเราก็เข้า safe ปกติครับ นี่ ความแรงโอเคนะครับสำหรับตัวนี้ ถือว่าแรงมาก แรงมากเลยทีเดียว สำหรับการใช้งานผมว่าโอเคเลยนะครับ คุ้ม คุ้มค่าแน่นอน สำหรับตัวปืนรุ่นนี้ ใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับบอยบ้านๆด้วยนะครับ หากมีอะไรใหม่ๆนั้นเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้รับชมเช่นเคยครับ ส่วนเรื่องน้ำหนักนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ สามจุดสอง กิโลกรัม ความยาวโดยรวมนะ อยู่ที่ แปดร้อยหกสิบ มิลลิเมตรถึง เก้าร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรนั่นเองครับ มีอะไรใหม่ๆก็อย่าลืมติดตามกับบอยบ้านๆ BB Gun ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ